ณทุ่งบางกะปิ ไอ้ขาว ได้จูงควายมาแล้วก็มาสัญลักษณ์กัน จะกรีดเลือดสาบานกันร้องจบแล้วกรีดเลือดสาบานเลย
ต้องจากกันไป แล้วใครจะเล่า ไม่อยากขอเขาเอาใจ เมื่อยามที่เราห่างไกล
หัวใจของเรา แสนเศร้าเพียงใด ต้องห่างเธอไปเหมือนใจหลุดลอย
ก่อนอยู่เคียงกายแล้วใครจะเล่า ที่เฝ้าพะเนาพะนอ ต่อกันเมื่อวันผ่านมา
รักยังจำหวาน วันนี้ต้องลา
เจ็บจริงใจช้า เหลือเกิน
ต่อแต่นี้คงไม่มีแม้ เงาทิ้งกองฟางที่เคยหยอกเย้าใต้เงาจันทร์ที่เคยเคียงคู่
ทุ่งนาคงเหงาคงปวดคงร้าวน่าดู ที่มันต้องมารับรู้ ว่ายอดชู้จะไป ก่อนจากกันไปขอเพียงคำมั่น ว่าจะไม่คิดลืมกัน ยืนยันด้วยคำวาจา ว่าเราจะรัก จะให้สัญญา ว่าจะกลับมาคู่กัน อดทนหน่อยเพื่อน เพราะว่าไอ้ขาวกำลังมีความรัก ยังไงเพื่อนก็ต้องดู ต้องช่วยเพื่อน ครับเดี๋ยวคราวหน้าเอาขาตั้งมาให้ด้วยนะเพื่อน กำลังจะจีบติดแล้วอีกนิดเดียว
ต่อแต่นี้คงไม่มีแม้ เงาทิ้งกองฟางที่เคยหยอกเย้าใต้เงาจันทร์ที่เคยเคียงคู่
ทุ่งนาคงเหงาคงปว คงร้าวน่าดู ที่มันต้องมารับรู้ว่ายอดชู้จะไป ก่อนจากกันไป ขอเพียงคำมั่นว่าจะไม่คิดลืมกัน ยืนยันด้วยคำวาจา ว่าเราจะรัก จะให้สัญญา ว่าจะกลับมาคู่กัน โอ้โห หวานมากอะ ซึ้งมาก ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ ครับ